สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาแก้ปัญหา มีโอร้อยยี่สิบห้า เฟือง เฟืองดุม ดุมแม็กรูด เฟืองมันรูดเนี่ยครับ เนี่ยมันให้ตัวได้ เราจะแก้ปัญหายังไง ก่อนอื่นเราก็ถอด ท่อไอเสียก่อนครับ ถอดท่อไอเสียออก ถึงจะเบี่ยง เบี่ยงเอาล้อออกได้ เนี่ย เดี๋ยวลุยกันเลย เราก็จะถอดบังหม้อน้ำนี่ออก โดยใช้ บล็อกเบอร์แปดครับเนี่ย ถอด ขานออกไปเลย เราก็จะมีเครื่องมือไว้ซ่อมเองที่บ้านครับ อุปกรณ์ของเรา แล้วเราก็จะมาถอดน็อต น็อตจับท่อไอเสียตัวนี้ กับด้านล่าง ถอดออก จะได้ใส่ง่าย ก็จะใช้บล็อกต่อ ต่อหัวนี่เบอร์สิบสอง ขันออก เนี่ย หมุนลงนะครับเนี่ย หมุน หมุนออกอย่างเงี้ย นี่น็อตสองตัวนะครับ ตัวล่างนี่ตัวหนึ่ง ข้างบน ข้างบนนี่ตัวหนึ่ง แล้วก็อยู่ใต้ ใต้ท่อไอเสียนี่ มีอีกสองตัว หลังจากที่เราถอดออกมาแล้ว เราก็อย่าลืม เอาโซนิกหรือน้ำมันเครื่องก็ได้ พ่นเข้ารูไว้ แล้วก็หัวน็อต หัวน็อตพวกนี้ครับ พ่นไว้ ให้มันมีน้ำมันครับ เกลียวมันจะได้ไม่เสีย เกลียวตัวนี้เราก็จะได้ไม่เสีย เพราะเราไม่ค่อยได้ถอด หลังจากเราเอาท่อไอเสียออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะ เราก็จะถอดดุมล้อ วางไว้ก่อน ดุมล้อโดยใช้กุญแจ ยี่สิบสี่ เบอร์ยี่สิบสี่จะขันตัวนี้ออก แต่เราต้องเอาโซนิก เอาน้ำมันเครื่อง เอ เบรก พ่นตัวนี้ก่อน ก็จะ ไขลงนะครับ มือหนึ่ง มือหนึ่งจับล้อ จับแม็ก อีกมือหนึ่งกดลง กดลงมันก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ย ก็ดูแกนในพอใช้ได้ครับ แล้วก็เอาโซนิกพ่น พ่น ไอ สนิมไว้ก่อน แล้วเราก็เช็ดออก แล้วเรามาดูแกนดุมล้อ เนี่ย สึกหมดแล้วครับเนี่ย เนี่ย ต้องเอาออกไปให้เขาอัดใหม่ อัดแกนใหม่ตัวเนี้ย เวลามันวิ่งแล้วมันดังกึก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  มันสะบัด เนี่ย แล้วดูดูดูด้านเนี้ย โอ้ย ต้องไปเปลี่ยนแล้วครับเนี่ย นี่แหละสาเหตุของมัน เปลี่ยน ล้างแล้วก็ เอาไปร้าน ร้านไอ้ที่เขา อัด เปลี่ยนเฟืองได้เนี่ย ตัวนี้เราก็พ่นน้ำมันไว้ก่อนรู้แล้วครับสาเหตุ เดี๋ยวเรา เอาไปทำกันเลยวันนี้ ครับหลังจากที่ผมพาไป ให้ร้านเขาดูมันทำไม่ได้ครับ มันมีแต่ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนทั้ง ทั้งแม็กเลย จะไปให้ร้านกลึงเขาเขาก็บอกทำไม่ได้ เพราะว่าอลูมิเนียมกับเหล็กมันทำไม่ได้ เขาบอกว่า มันมีแต่ต้องเปลี่ยนกัน เปลี่ยนใหม่หมดเลย เนี่ย อันนี้ยังดีอยู่ อันนี้มันก็ยังดีอยู่ แต่แต่ปัญหาแม็กมันก็ยังไม่ไม่ดุ้งไม่อะไรทั้งสิ้น แค่ตัวนี้มันมันสึกนิดนึง ผมก็จะลอง เอาซีเมนต์เหล็กเนี่ยครับ อัดช่วย อัดช่วยเฟืองมันให้มันตึง ดูที่ว่าเราจะได้ผลไหม วิธีแก้ง่ายๆ แค่ซื้อซีเมนต์เหล็กไม่กี่บาท กับราคาแม็ก วันนี้ผมไปถามแล้ว ของแท้ ร้านนะครับ เขาคิดผมสี่พัน แต่ผมเพียงแต่มันให้ตัวขนาดเนี้ย มันให้ตัวได้ เราต้องการให้มันตึง ตึงกว่านี้นิดนึง เนี่ย เดี๋ยวลุยกันเลย เนี่ยครับ เขามีเขียน ซ่อมเฟืองได้ด้วย เนี่ย ซ่อมได้ตั้งหลายอย่าง เรามาลองกันเลย เราก็เจาะแล้วเราก็บีบ บีบให้เท่ากันนะครับ บีบออกมา เราจะใช้มากขนาดไหน แล้วก็ กะว่าขนาดนี้แล้วก็พอ ให้มันปริมาณเท่ากัน แข็งมากแข็งน้อย แล้วก็ปิดฝาไว้ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ตัวเนี้ยคน คนให้เข้ากันเลย ก็เอาซีเมนต์เหล็กทา ทาเฟืองมันตัวนี้ แล้วก็ แล้วก็ตัวนี้ครับ แล้วก็ทิ้งไว้พอตึงๆ แล้วก็ค่อยใส่ครับ หลังจากเราใส่แล้วรู้สึกว่ามันตึง ตึงล้อได้เลย คราวนี้เราก็จะขันน็อต ขันน็อต จับเลย เนี่ย ดูแล้วนี่ อันนี้มันแข็งละ นี่เริ่ม อันนี้เริ่มแข็งละ ผมคิดว่าคงจะได้อยู่ เพราะว่าเกิดถามว่าเวลาถอดล่ะ ผมว่าเดี๋ยวมันก็คงจะให้ตัวได้ เพราะว่าระหว่างซีเมนต์เหล็กกับล้อเนี่ย มัน มันไม่แข็งเท่าเหล็ก ผมว่าเดี๋ยวขี่ไปเรื่อยๆมันจะให้ตัวได้ เวลาถอดเราก็คงจะเคาะ เคาะ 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 ก็คงจะออกมาได้เหมือนกัน คิดว่าครับ หลังจากเรา เราใส่แล้ว เรามาดูตัวนี้ ตัวนี้แห้งละ แข็งละ อันนี้สามสิบนาทีแบบแห้งเร็ว เนี่ย ตึงเลยครับเนี่ย นี่ เขย่าดูรู้เลย ทิ้งไว้สักสามสิบนาที หรือชั่วโมงนึงค่อยขี่นะครับ ตึงตึ๊บ นี่ ดูดูกัน ให้ตัวของมันตึง ใช้ได้ครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ เรื่องการถอดผมว่าเดี๋ยวต่อไปตัวข้างในมันจะสึก แล้วก็ถ้ามันสึกเราก็ทำอย่างนี้อีก เอาซีเมนต์เหล็ก ยาอีกใช้ได้เหมือนกันครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจในการ แก้เฟือง ล้อหลังของมีโอของผม โดยที่ เราไม่ต้องไปเสียเงินเยอะ เราแก้ไขอย่างนี้ไปก่อน แล้วเก็บเงินเก็บทองได้เราค่อยซื้อ เอ่อดุมล้อหลังมาใส่ใหม่ เพราะว่าถ้าของแท้มันก็หลายพันอยู่ ถ้าสั่งในออนไลน์มันก็ใช้เงินครับ สองสามพัน แต่เราแก้ไขไปก่อน คือระหว่างที่เรา จะหาหนี้ไปซื้อเนี่ย เราใช้แบบนี้ไปก่อน แล้วค่อยเก็บตังค์ซื้อทีหลัง ถ้าถูกใจเดี๋ยวผมมีคลิปใหม่ๆที่ทำเองที่บ้านให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ ขอบคุณครับที่รับชม